สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปเรื่องคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า ศัตรูของคุณรับรู้ถึงพลังใดในตัวคุณนะคะ พลังอำนาจที่แอบแฝงอยู่ในตัวคุณ หรือว่าสิ่งที่เขาสัมผัสสิ่งที่เขาได้เห็นจากตัวคุณนะคะ เป็นพลังใด สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตเราเปิดดวงชะตานะด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบลัคนาราศีของคนที่มาเจอคลิปเรื่องคลิปนี้นะคะ เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัสธาตุดิน แคปริคอร์นราศีมังกรธาตุดิน เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ซักซิเตเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิก แอร์ธาตุลม มิถุนตุลกุม วีนัสราศีพฤษภราศีตุล ลิบบ้าราศีตุลชาวธาตุลม แคนเซอร์ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ สกอร์ปิโอราศีพิจิกชาวธาตุน้ำนะคะ เทอรัสราศีพฤษภชาวธาตุดิน ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามีเลขสาม เจ็ด เก้า สี่ สิบเจ็ด สิบแปด แปด สิบ ยี่สิบห้า สอง ห้า แล้วก็สิบหกนะ เรามาตรวจสอบพลังงานอักษรย่อ ชื่อจริงชื่อเล่นนะคะของคุณและศัตรูคู่อริของคุณ มี S V J W M R D dog B bird นกนะคะ C cat แมว L O และ P นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ย สามารถกดพอหยุดนะ ตรวจสอบอักษรย่อชื่อจริงชื่อเล่นของคุณและศัตรูของคุณนะคะ เรามาตรวจสอบพลังงานตัวตนของคุณกันดีกว่านะว่าเป็นพลังงานรูปแบบไหนขณะนี้เวลานี้นะคะ เพราะว่าเพื่อเป็นการยืนยันเนาะว่าเออนะคะ พลังงานของคุณนะ เจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์อะไรนะ มีลักษณะอย่างไร ศัตรูนะคะ ทำให้คุณรู้สึกอย่างไร การตรวจสอบพลังงานของคุณเนี่ยจะเป็นผลดีต่อตัวคุณเองนะคะ ว่าเอ่อตัวตนของคุณณตอนนี้เวลานี้คิดแล้วก็รู้สึกอะไรนะ เจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวอะไรนะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคนที่มาเจอคลิปคลิปนี้นะคะ ว่าพลังงานคุณเป็นอย่างไร สิบสองภพสิบสองเรือนนะไพ่ใต้สำรับเป็น เจ็ดคาถา The Chariot นะคะเป็นนักรบเลยนะนะพลังงานคุณเป็นนักรบนะคะเป็นคนที่กล้าหาญ นะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้แต่มีความกล้าหาญมีความอดทนมีความขยันนะมีความมุมานะอุตสาหะนะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เอ่ออาจจะชอบเก็บตัว ไม่สุงสิงกับใครก็ได้แต่เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ มีจิตใจดีนะชอบทำบุญชอบช่วยเหลือแบ่งปันนะมีน้ำจิตน้ำใจต่อบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเพราะว่าในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเหมือนกับว่าแม้นะบางครั้งคุณอาจจะมีลักษณะของคนที่นะชอบเก็บตัว นะไม่สุงสิงกับใคร นะมี มีในเรื่องของการที่เรียกว่า รักความสันโดษนะคะ แล้วก็เหมือนโฟกัสในสิ่งที่ตัวคุณทำน่ะนะคะมันเหมือนกับสิ่งที่คุณพยายามที่จะแสดงออกให้บุคคลอื่นได้เห็นหรือว่าแม้กระทั่งศัตรูของคุณนะเป็นการที่การเป็นการรักตัวเองรักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะเป็นคนที่เหมือนมีความมั่นคงมีความเด็ดเดี่ยวมีความกล้าหาญ นะมีคุณธรรมในตัวเอง นะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะเป็นผู้นำของครอบครัวนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่ ทำอะไรที่มันถูกต้องแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเรียกว่าแม้จะเจอเรื่องราวปัญหาเหตุการณ์นะคะที่มันเหมือนกับเป็นบทเรียน นะที่แย่ๆนะคะเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจทุกข์ใจไม่สบายใจ คุณก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะคะความรู้สึกของตัวเองเนี่ยคิดดีคิดบวกนะคะรู้จักแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ นะคะหรือว่าเป็นคนที่ มักที่จะชอบพิสูจน์หาข้อเท็จจริงนะคะเพื่อที่จะมายืนยันในสิ่งที่นะคนอื่นอาจจะมีความเห็นพ้องไม่ต้องกันกับคุณอะเป็นประมาณที่แบบว่าเป็นคนที่เชื่อมั่น นะเชื่อถือยึดมั่นในสิ่งที่มันถูกต้องนั่นแหละนะคะเป็นคนที่ บุคคลอื่นๆให้ความเคารพให้ความเกรงใจ นะคะเพราะว่าเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา นะคะเป็นคนที่นะเรียกว่า ทำอะไรที่มันต้องมีในเรื่องของเหตุผลในการสนับสนุนเอ่อสนับสนุนสิ่งต่างๆด้วยนะคะตัวของคุณเนี่ยมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความน่าเคารพน่าเชื่อถือน่าเกรงขามน่าเกรงใจจากบุคคลอื่นเพราะว่ามีความรู้มีความสามารถไงสามารถให้คำปรึกษาคนอื่นได้อะนะแล้วก็เป็นผู้นำ นะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยที่จะสุงสิงกับใครอะนะไม่ค่อยจะเปิด เผยในเรื่องของการใช้ชีวิตวิถีชีวิตของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานนะคะในภพเรือนตนุนะตนุกดุมภาสาชะพันธุนะคะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือแบ่งปันนะคะมีน้ำจิตน้ำใจรักพวกรักพ้องรักครอบครัวนะวงศาคณาญาตินะช่วยเหลือเอ่อพ่อแม่ญาติพี่น้องต่างๆ ปุตตะนะมีโอกาสใหม่ๆนะในการทำงานนะคะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์หรือว่ามีเงินนะคะหมุนนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าสรรสร้างมีไอเดียต่างๆในการทำงานนะเป็นคนที่เหมือนกับคือมีในเรื่องของโชคชะตานะคะการเงินการช่วยเหลือสนับสนุนนะคะจากพลังเหนือธรรมชาติอ่ะเป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะอรินะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะเป็นคนที่คิดแล้วทำนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเออสามารถที่จะพิสูจน์ความถูกต้องให้กับตัวเองได้ ปัตตนินะคะอาจจะเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะก็เป็นพลังงานนะคะของตัวคุณเนาะที่เหมือนกับว่าณตอนนี้เวลานี้พยายามที่จะเอ่อทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะอยู่ในความถูกต้องนะคะแล้วก็เหมือนกับเรียกว่าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะทำอะไรที่ใช้ความคิดพินิจพิจารณานะคะก่อนที่จะทำบางสิ่งบางอย่างออกไปอ่ะนะแล้วก็สุดท้ายแล้วคุณก็จะสำเร็จได้ด้วยมือของคุณเองเนาะนี่คือพลังงานของคุณนะคะอาชีพการงานของคุณไม่ว่าคุณจะทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรนะคะก็เป็นคนที่เหมือนกับว่านะเป็นคนจิตใจดีนั่นแหละศัตรูนะพลังงานที่แบบเหมือนศัตรูเห็นแล้วรู้สึกเกรงกลัวเกรงใจนะคะไม่กล้าเข้าใกล้นะไม่กล้าแบบต่อกรไม่กล้าที่จะยุ่งกับคุณเลยนะเรามาดูกันสิว่าศัตรูรับรู้ถึงพลังงานใดในตัวคุณนะคะเป็นไพ่แรนดอมนะเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะถ้าคุณมีศัตรูบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะมีเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆนะศัตรูของคุณนะเป็นพลังงานของคนที่ศัตรูของคุณยังอยากจะรักยังอยากจะชอบคุณเลยยังอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณเลยอะนะคะศัตรูของคุณยังมองเห็นเสน่ห์ในตัวของคุณนะคะศัตรูของคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่าเรียกว่าโอ้โหนะคะมีความที่ชื่นชมปีติยินดีในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำเชื่อมั่นนะในความรู้ความสามารถของคุณนะคะแล้วก็นะเห็นถึงการที่แบบถ้าเป็นเพื่อนกับคุณถ้าได้ทำความรู้จักกับคุณเนี่ยเขามีความสุขมากๆเลยศัตรูของคุณมองเห็นว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย นะคะ คือแบบสามารถที่จะเก่งได้ มีชื่อเสียงได้ ประสบความสำเร็จได้ แล้วก็เป็นคนฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณดีนะคะ สามารถที่เอาตัวรอดได้เป็นอย่างดี แก้ไขสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ก็ไม่มีใครที่จะกล้ามาแหย่มกับคุณหรอกนะ พลังงานที่ศัตรูเห็นเนี่ย และศัตรูนะก็เห็นรับรู้ถึงความอัจฉริยะนะคะ The Magician ความอัจฉริยะนะคะ ความมหัศจรรย์ในตัวคุณนะคะ เซนส์หรือว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในตัวคุณนะ อาจจะเป็นพรสวรรค์นะ อาจจะเป็นความรู้ความสามารถของคุณที่คุณนะ เป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ เอาตัวรอดได้เป็นอย่างดี ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี แม้จะเจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวนะ ที่เหมือนสร้างปัญหากับคุณอะนะ มีปัญหาเพื่อนฝูง มีปัญหาบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง นินทาใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งอะไรต่างๆนานา คุณไม่เคยสนใจคำพูดเหล่านั้น คุณไม่เคยแคร์บุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง คุณใช้ความรักและความเมตตานะคะ นำพาซึ่งสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แม้คุณจะรู้สึกเจ็บปวดเสียใจ หรือว่าเหมือนกับเสียดายนะ ความรู้สึกอะไรไปบ้าง แต่คุณก็เหมือนกับว่าเหมือนให้อภัย หรือว่าไม่ถือโทษโกรธบุคคลเหล่านั้น เพราะเข้าใจว่ามนุษย์คนเราเนี่ย คือมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียในตัวเองนะ มีความอิจฉาริษยา มีความที่แบบเหมือนน้ำมันไส้นะ คนที่ดีกว่าตัวเองเนี่ยนะ ศัตรูเขาก็เลยมองเห็นว่าตัวคุณเนี่ยคือเหมือนกับเป็นคนที่สามารถที่จะตัดสินนะคะ อะไรบางอย่างนะ ไม่ว่านะ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคุณนะ อยากจะเป็นเพื่อนกับเขา คุณอยากจะมอบความรักให้กับเขานะ แต่เมื่อเอ่อมีคนที่เขาไม่อยากจะรับความรัก รับความเมตตากับคุณเนี่ยนะคะ บางคนท่านคือแบบเจอเรื่องราวผิดหวัง อกหักเสียใจนะ ล้มเหลวผิดพลาดนะ ชีวิตครอบครัวแตกแยกแตกร้าว แต่คุณก็สามารถที่จะลุกขึ้นมายืนได้นะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับเอ่อไม่ได้รักเพียงแค่ตัวเองเท่านั้น แต่รักคนในครอบครัวนะ แล้วก็ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า เรียกว่าสามารถที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ได้อะนะ สามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ สามารถที่จะเหมือนกับยืนหยัดได้ด้วยหัวใจของตัวเองนะ ไม่ต้องไปพึ่งพาใครอะนะ คือศัตรูเขามองว่าคุณเนี่ยเจอเรื่องราว เจอเหตุการณ์ เจอความทุกข์ยากลำบากใจนะ เจอปัญหาชีวิต ปัญหาครอบครัว แต่คุณก็สามารถจะเริ่มต้นใหม่ได้ ลุกขึ้นยืนใหม่ได้นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ตั้งแต่อายุยังน้อย เหมือนศัตรูเขามองเห็นว่าคุณเป็นคนที่เหมือนไม่ยอม เรียกว่า เรียก ว่าไม่นะ ยอมเอาเรื่องราวนะยอมเก็บเรื่องราวอดีตนะคะนะมาทำให้ชีวิตของตัวเองตกต่ำนะคะเหมือนกับเหมือนกับว่าการที่คุณไปเจอประสบพบเจอเหตุการณ์เรื่องราวนะความทุกข์ใจความลำบากใจนะความผิดพลาดความล้มเหลวในชีวิตต่างๆเนี่ยคุณสามารถลุกขึ้นมายืนใหม่ได้ตลอดนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบเหมือนเอ่ออัจฉริยะ The Magician คือทำทุกสิ่งทุกอย่างได้อาชีพการงานอะไรคุณทำได้หมดเรียนรู้แล้วก็ศึกษานะเรียนรู้ถึงความเจ็บปวดเรียนรู้ถึงความทุกข์ยากความลำบากนะคะแล้วก็สามารถจะลุกขึ้นยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะศัตรูเขาก็เลยนะมองเห็นว่า ไม่ว่าคุณนะจะล้มกี่ครั้ง นะเจออุปสรรคกี่หนนะจะฝ่าฟันจะดิ้นรนนะ ก็ต้องเหมือนกับว่ามีการที่เผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆเนี่ยคุณจึงเป็นเหมือนคนที่เข้าใจในสัจธรรมของชีวิตเลยอะเป็นคนเข้าใจโลกมนุษย์เป็นคนเข้าใจนะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างพยายามที่จะเอาชนะฝ่าฟัน นะกับเรื่องดวงชะตานะโชคชะตาต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณนะคุณเหมือนไม่กลัวในเรื่องของ The Devil อ่ะ คือพลังงานด้านดำนะพลังงานที่มันมืดบอดพลังงานจากคนชั่วคนไม่ดีนะที่ทำร้ายคุณกลั่นแกล้งหรือว่าโชคชะตาของคุณที่ไปเจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวต่างๆเนี่ย คุณเหมือนกับลุกขึ้นมาพยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์ นะกลับมาฟื้นฟูกลับมาเยียวยารักษาหัวใจของตัวเองกลับมารักตัวเองนะได้เป็นอย่างดีมันเหมือนกับว่าคือมันจะเป็นเหตุการณ์รวมๆนะจะอ่านกว้างๆนะเพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานที่แบบเรียกว่าศัตรูเขามองเห็นถึงการที่คุณประสบพบเจอนะปัญหาเรื่องราวต่างๆนะในชีวิตของคุณอาจจะเป็นการที่ตัวคุณเล่าให้เขาฟังหรือว่านะคะเขารับรู้มาผิวเผินแต่เขาได้เห็นในสิ่งที่คุณแบบเป็นคนเข้มแข็ง นะเป็นคนที่เหมือนไม่ยอมแพ้ในโชคชะตานะแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมือของคุณเองอะนะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนไม่จนตรอกด้วยนะคะเจออุปสรรคเจอเรื่องราวเจอปัญหาต่างๆบุคคลรอบข้างไม่เคยสนใจไม่เคยแคร์ใครไม่เคยใส่ใจบุคคลรอบข้างไม่เคยใส่ใจพลังงานลบนะหรือว่าคนที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณคุณไม่แคร์นะคุณโฟกัสที่ตัวเองคุณรักตัวเองนะสิ่งที่คุณทำได้สิ่งที่คุณเหมือนกับสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ก็คือตัวคุณเองนั่นแหละนะคะซึ่งทำให้ศัตรูได้เห็นเลยว่าเนี่ยคุณเป็นคนเด็ดขาดนะเป็นคนที่แบบจริงจังเป็นคนที่น่ากลัวมากๆคนนึงเพราะว่าเขาอาจจะเป็นหนึ่งในจำนวนนั้นที่ทำลายชีวิตของคุณด้วยก็ได้นะคะคือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานจะเป็นบุคคลที่เคยกลั่นแกล้งนะเคยบั่นทอนนะจิตใจของคุณหรือว่าเคยทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ดีกับคุณแล้วเขาเห็นเลยว่าคุณเนี่ยนะเหมือนกับว่า คือเขาพยายามที่จะกลั่นแกล้งหรือว่าทดสอบคุณนั่นแหละนะคะ เออก็ เหมือนทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้ว่าเขาทำของใส่คุณหรือเปล่านะคนคนนี้นะแต่รู้สึกว่าเขาอะทดสอบชีวิตของคุณด้วยมือของเขาเอง ด้วยการกระทำของเขาเองแล้วเขาก็ได้เห็นว่าคุณนะคะเข้าใจในชีวิตของคุณคุณเข้าใจในสัจธรรมคุณสามารถที่จะเหมือนกับเอ่อไปโฟกัสที่ตัวเองได้โดยที่ไม่สนไม่แคร์บุคคลเหล่านี้ไม่สนไม่แคร์นะการกระทำแล้วคุณก็เชื่อมั่นในความดีของคุณที่คุณทำนะและคุณก็ยืนหยัดนะในความถูกต้องแล้วคุณก็เหมือนกับว่ามีความมั่นคงในชีวิตแต่คุณสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้อะสิบคทาคือแบบเหนื่อยยากลำบากแสนเข็ญแล้วนะเอ่อประสบพบเจอเรื่องราวเหตุการณ์มาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับแบกรับภาระนะของครอบครัวเป็นหัวหน้าครอบครัวนะเจอปัญหาเรื่องงานตกงานเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนินทาใส่ร้ายป้ายสีปัญหาการเงินนะคะเออต่างๆเนี่ยคุณก็ยังสามารถที่จะยืนหยัดได้อะนะคะแล้วก็ทำให้ศัตรูคนนี้เขาได้เห็นเลยว่านะ Queen of Swords เนี่ย เป็นคนที่จริงจังเป็นคนที่เด็ดขาดนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเอ่อเรียกว่า ยอมหักไม่ยอมงอเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนซื่อตรงนะเป็นคนรัก รักเดียวใจเดียวเป็นคนซื่อสัตย์กับตัวเองเป็นคนรักตัวเองมากๆเป็นคนที่เหมือนกับว่าถ้าหากตัวคุณเนี่ยเคยเอ่อให้ความช่วยเหลือใครแล้วนะคะไม่ได้รับผลตอบแทนใดๆอ่ะตัวคุณเหมือนกับเข้าใจเลยว่านะคะสิ่งเหล่านี้นะมันจะเป็นผลบุญสะท้อนย้อนกลับมาในรูปแบบอื่นๆนะคะมันเหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยไม่ต้องไปพยายามเข้าใจว่าทำไมเขาเหล่านั้นถึงจงเกลียดจงชังเราหรือว่านะกลั่นแกล้งเราใส่ร้ายป้ายสีเราหรอกนะคุณเข้าใจว่าสิ่งที่คุณเจอเนี่ยมันเป็นบททดสอบของชีวิตของคุณเลยนะถ้าผ่านไปได้ถ้าเอาชนะอุปสรรคตรงนี้ไปได้ชีวิตของคุณก็จะมีความสุขนะฉะนั้นโฟกัสในเรื่องของการเงินอย่างเดียวโฟกัสในเรื่องของจิตใจของคุณเข้มแข็งมากๆอ่ะเยียวยาตัวเองได้รักษาหัวใจของตัวเองได้โดยที่แบบไม่ต้องมีความรักจากใครๆนะฉันรักตัวเองของฉันนะแล้วก็ฉันก็ทำเพื่อครอบครัวของฉันนะแล้วก็ไม่มีใครที่จะมาทำร้ายชีวิตของฉันได้นะนอกจากนะความรู้สึกของฉันเองนอกจากจิตใจของตัวฉันเองเนี่ยแหละนะคะที่ศัตรูเขาได้เห็นว่าความเข้มเข้มแข็งความแข็งแกร่งของคุณเนี่ยมันมันยิ่งกว่าหินผายิ่งกว่าเหล็กนะคะแม้จะเอาไฟมาหลอมละลายคุณเนี่ยแม้จะเอาเหมือนกับว่า ทำให้คุณนะจนตรอกแค่ไหนคุณก็ยังยืนหยัดได้นะคะไพ่อยากบอกอะไร นะจากคำพูดนะศัตรูของคุณนะเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ อืมนะความรักความเมตตานะที่คุณมีเนี่ยนะคะบุญกุศลที่คุณทำมันเหมือนกับว่าเป็นเป็นผลบุญที่สามารถจะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะให้คุณแคล้วคลาด จากสิ่งต่างๆนะคะแล้วก็ความเข้มแข็งในตัวคุณนะคะก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเหมือนกับเอ่อสามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะคะคือเขาก็เลยเชื่อว่าโอ้โห คุณเนี่ยเป็นเหมือนลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นลูกรักของจักรวาล เป็นคนที่สามารถที่จะเยียวยารักษาตัวเองได้อะไม่มีใครทำให้คุณเจ็บปวดได้นะ คุณเป็นคนที่เก่งมากๆ เป็นคนที่รอบรู้ เป็นคนที่เรียนรู้ เป็นคนที่ตัดสินใจนะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตให้กับตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะตัดขาดอะไรที่มันเหมือนกับว่าทำร้ายหรือว่าบั่นทอนจิตใจของคุณออกไปจากชีวิตได้ คุณเหมือนกับไม่แยแสไม่สนใจอ่ะบุคคลรอบข้างนะ The Magician เนี่ยคือแบบฉันทำเพื่อตัวฉันเอง ฉันรักตัวฉันเอง และฉันก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คนในครอบครัวของฉัน คนที่รักฉันมีความสุขนะด้วยตัวฉันเองนะคะ ประมาณนี้คือ The Magician เนี่ยไม่ต้องการสิ่งใดแล้วมีแต่คนนะคะ มีแต่แบบสามารถที่จะสั่งฟ้าสั่งดินนะ สั่งน้ำสั่งทะเลสั่งฝนนะ สั่งให้บุคคลรอบข้างนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สั่งให้ภูตผีปีศาจมารักนะ มา มาช่วยเหลือนะได้เนี่ยนะ สั่งเนี่ยชี้ขึ้นไปข้างบนนะ สั่งฟ้าแล้วก็ชี้ลงมาข้างล่าง สั่งดิน สั่งนรกนะ ให้ทุกคนเชื่อฟังตัวคุณได้ คือแบบคุณเก่งอ่ะ จนแบบไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณวันนี้เวลานี้นะ กด subscribe รับพลังงานด้วยนะ ว่าคุณเป็นแบบนี้ และจิตใจของคุณจะต้องเข้มแข็งแบบนี้ด้วย ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ